สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพอพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ หยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยนั่นนะคะพี่น้องค่ะอ่ะโคกหนองนาดูคึกคักเป็นพิเศษเช็ครายชื่อบุคคลที่ห้ามเข้างานอย่างนั้นแล้วกันนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็ถามใจเธอดูคนที่เคยบุกเบิกอย่างนั้นแล้วกันอ่ะถือว่ามาเล่าสู่กันฟังมาขยายสู่กันฟังแล้วกันนะคะพี่น้องค่ะจากคดีที่สี่กอเด็กหญิงสามขวบเสียชีวิตปริศนาปกติแล้วก็เป็นเรื่องราวของครอบครัวแต่ก็มีการแตกแยกนู่นนี่นั่นก็เป็นการที่อย่างที่เราพูดกันจากการที่สูญเสียกลายเป็นสงสัยจากสงสัยกลายเป็นสงสารจากสงสารก็กลายเป็นซุปตาร่ำรวยขึ้นมาแล้วก็ไม่ว่าใครจะไปเกาะติดอะไรอย่างไรไม่ว่าจะเป็นวงนอกวงในอะไรต่างๆที่ไปเกาะติดสถานการณ์ตรงนั้นก็ มีผู้คนรู้จักนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะมากมายก็ถือว่าเป็นคดีโซเชียลมีเดียนะคะพี่น้องขาส่วนคดีหลักก็ เราจะมาพูดนี่ก็คือเราแยกแยะออกให้ได้ว่าคดีก็คือคดีคดีคดีหลักมันก็อยู่ที่ขบวนการของศาลศาลพิจารณาอยู่ในช่วงนี้เราก็ รอว่าถ้า ตราบใดที่ยังไม่พิพากษาฎีกาเราก็จะไปฟันธงไม่ได้ว่าใครเป็นคนผิดคนถูกอะไรอย่างไรนั่นคือคดีก็คือแยกแยะออกให้ได้นะคะพี่น้องคะคราวนี้มาดามหน่อยจะมาเล่าถึงในกรณีที่โคกหนองนาดูคึกคักเป็นพิเศษก็อย่างที่บอกช่วงนี้ อย่างที่บอกย้ายไปปู่ปาริจิตที่เป็น ที่มีผู้คนให้ความสนใจไม่ว่าจะสนใจด้านดีด้านร้ายด้านเห็นด้วยด้านเห็นต่างอันอย่างนั้นแล้วกันนะคะพี่น้องคะมันก็จะมีเหตุการณ์ที่โอเคย้ายไปจากสี่กอแล้วก็ไปหา ตั้งอยู่ที่โคกหนองนาตามที่เราตามข่าวกันมาตอนนี้ก็จะสามปีแล้วนะคะพี่น้องคะแต่คราวนี้มันก็อยู่ที่ว่าช่วงนี้มันใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วก็เขาจะมีการจัดงานอย่างที่เรารู้กันวันที่เก้ามกราก็จะเป็นการเฉลิมฉลองปู่ปาริจิตอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะฉะนั้นก็คือโคกหนองนามันก็เป็นพิเศษละที่เป็นการคึกคักเป็นพิเศษดูสวยงามถ้าเราดูตามปกติคนทั่วไปเนี่ยโดยที่แยกออกจากคดี มันก็เป็นการสวยงามดอกค่ะพี่น้องค่ะมีดอกไม้ เยอะแยะมากมายไปปลูกตรงนั้นแล้วก็ พญานาคก็ดูโออาระโหฐานอย่างที่ว่านะพี่น้องเนาะนั่นก็เป็นการสิ่งถ้ามองตามจริงแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำดีแน่นอนมันก็จะมี นู่นนี่นั่นตามมาทำให้คนเห็นด้วยเห็นต่างออกมากระแสวิพากษ์วิจารณ์กันยิ่งช่วงนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์กระแสนู่นนี่ไม่ว่าจะเป็นลูกกงลูกแก้วไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆก็จะมีอ่ะก็ว่ากันไปน่ะนะคะพี่น้องขาคราวนี้มันก็อย่างที่บอกมันก็คึกคักเป็นพิเศษก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะพี่น้องคะเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็จะมีแม้กระทั่งผู้รู้ อาจารย์พระนู่นนี่นั่นอะไรก็จะมีการวิพากษ์วิจารณ์หรือไม่ก็ดูพยากรณ์อากาศไปบอกว่าจะสร้างไม่ได้หรอกไม่สำเร็จหรอกอะไรยังไงแต่ก็มาดามหน่อยก็เห็นแล้วก็ถือว่าสำเร็จนั่นแหละค่ะพี่น้องคะจนที่เขาวันที่เก้านี้ก็นัดวันแล้วจะมีการเฉลิมฉลองก็คึกคักน่าดูแหละค่ะก็ถือว่าถ้าเป็นโคกหนองนาตอนนี้ก็ถือว่าคึกคักอย่างมากมันใกล้เทศกาลปีใหม่ด้วยและใกล้วันที่เขาจะเฉลิมฉลอง องค์ปู่ก็ว่าได้นะคะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือถ้าเรามองจริงๆก็มาดามหน่อยก็เห็นดีด้วยล่ะค่ะพี่น้องค่ะก็ถือว่าสวยงามนะคะเขาจัดตกแต่งนู่นนี่นั่นอะไรยังไงก็ถือว่าสวยงามนั่นก็คือเป็นเรื่องราวของ ปู่ปริจิตรโคกหนองนาแต่คราวนี้ค่ะพี่น้องค่ะเมื่อเช้ามันมีการที่ มีการแชร์มีการพูดอะไรเยอะแยะมากมายในกรณีที่บอกว่าจะมีรายชื่อแจ้งไปทางตำรวจแต่แต่ตำรวจนี่ ไม่แน่ใจว่าเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นหรืออะไรอย่างไรหรือที่จ้างวานมาอะไรยังไงเราไม่รู้นะคะพี่น้องคะว่าจะมีการรีดรายชื่อต่างๆว่าบุคคลห้ามเข้านั่นแหละค่ะพี่น้องคะบุคคลนี้เป็นบุคคลห้ามเข้าว่าจะมีรายชื่อนี้นี่นี่ประมาณนั้นแหละค่ะแต่ก็ยังไม่มี เว็บไหนไม่มีเพจไหนไม่มียูทูบเบอร์ช่องไหนมีการเปิดเผยออกมาว่ารายชื่อผู้ที่ห้ามเข้างานเป็นบุคคลที่ห้ามเข้างาน ว่าเป็นใครบ้างแต่เห็นบอกว่ามีรายชื่อแจ้งไปทางผู้ที่จะมารักษาความปลอดภัยหรือไม่ก็ทางตำรวจตำรวจว่ามีการแจ้งก็ที่ที่เขาแจ้งนี่มันก็มันก็มีสิทธิ์ทำได้หรอกค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าที่นี่ตรงนี้มันไม่ใช่ที่สาธารณะมันเป็นที่ของส่วนบุคคลก็เหมือนกับว่ามีการทำมีการมีงานเกิดขึ้นในสถานที่ของส่วนบุคคลฉะนั้นก็คือถ้ามีข่าวคราวออกมาว่าจะมีผู้คนอันตรายเข้าไปสำหรับของเขานะคะพี่น้องค่ะอาจจะอันตรายหรือไม่อันตรายเราก็ไม่รู้แต่ถ้ามีแว่วๆมาว่าถ้าบุคคลกลุ่มนี้นู่นนี่นั่นเข้าไปทำให้งานเขาเสียหายอาจจะเกิดอันตรายนู่นนี่นั่นเขาก็ต้องมีการป้องกันเพราะว่าของเขาเป็นเอกชนฉะนั้นก็คือกับการที่เขาอาจจะมีงานนู่นนี่นั่นอะไรก็เถอะเขาก็มีสิทธิ์เต็มที่ที่จะบอกว่าห้ามเพื่อที่จะไม่ให้คนนั้นคนนี้เข้ามาในงานเพราะว่าป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นตามมาทำให้งานเขาเสียหายนั่นเขาก็มีสิทธิ์เต็มที่แหละค่ะพี่น้องเจ้าขาเพราะว่าวันนี้ก็มีข่าวมาทั้งวันว่ากับการที่เอ้ยมีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรประมาณนั้นนะคะพี่น้องขาเขาก็มีสิทธิ์เพราะว่ามันเป็นเอกชนอันนี้เราก็เข้าใจมันเป็นที่ส่วนบุคคลฉะนั้นก็คือเขาจะไม่ให้ใครเขาจะให้ใครเข้าไม่ ใครจะเข้าได้หรือเข้าไม่ได้อะไรยังไงเขาก็ต้องมีสิทธิ์นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่วันนี้เราก็เช็คอยู่ทั้งวันเหมือนกันว่าจะมีใครบ้างนะในกรณีที่บอกว่าเป็นบุคคลห้ามเข้าห้ามเข้างานที่จะเฉลิมฉลองวันที่เก้าก็คงตั้งแต่วันที่เจ็ดที่แปดที่เก้าที่สิบประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะเราก็รอดูว่าเป็นยังไงแต่ช่วงนี้มันอยู่ในช่วงปีใหม่ก็ถือว่าคึกคักน่าดูเหมือนกันนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่คราวนี้มาดามหน่อยจะพูดอีกกรณีหนึ่งในกรณีที่คนเคยรักคนเคยบุกเบิกคนเคยที่มีใจตั้งแต่อยู่ที่สี่กอมาแล้วเช่น คนที่โดนออกไป สามสี่ คนกลุ่มนี้ถ้าจะพูดตามจริงหรือคนอื่นที่เหมือนกับว่ามีการโปรเทคปกป้องอะไรอย่างไรแล้วสุดท้ายโดนเด้งแล้วพอวันนี้เขาสำเร็จแล้วในกรณีปู่ปาริจิตที่จะมีการเฉลิมฉลองแล้วก็ผู้คนให้ความนิยมชมชอบมากมายบุคคลให้ความสนใจมากมายนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็จะแน่นอนล่ะค่ะกับการที่สำเร็จรูปแล้วมันก็จะมีอะไรดีๆต่อไปสำหรับถ้า เราวางคำว่าคดีหลักไว้ก่อนนะคะพี่น้องค่ะมันก็จะมีการเฉลิมฉลองยิ่งใหญ่แล้วก็มีผู้คนไปแล้วก็จะเป็นแลนด์มาร์คตามที่เราพูดกันเราติดตามกันตั้งแต่ก่อนหน้านั้นนะคะพี่น้องค่ะและแล้วมันก็ถึงถึงว่าถือว่าสำเร็จรูปนั่นแหละค่ะพี่น้องแต่คราวนี้ก็คือคนที่เคยบุกเบิกมาตั้งแต่ต้นอันนี้ก็น่าเห็นใจอยู่นะคะพี่น้องค่ะแต่จริงๆแล้ว คนที่เขาทุ่มเททั้งกายทั้งใจก็หลายคนที่เราเห็นในกรณีที่ปกป้องป้องกันเพื่อที่จะให้ทางจำเลย ที่หนึ่งที่สองนี่นู่นนี่นั่นแต่เป็นการที่ เข้าแรงหรือไม่ก็อาจจะเป็นการขัดใจถูกใจร้อยพ่อพันแม่ไปอยู่ด้วยกันอาจจะมีปัญหานั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่มันมีมาแคร์ความรู้สึกในกรณีที่เคยบุกเบิกมาตั้งแต่ต้นที่สี่กอแม้กระทั่งย้ายมาก็ตามมาแม้กระทั่งอยู่ที่โคกหนองนาก็ตามจากกลุ่มสี่กลุ่มสี่คนห้าคนที่ออกไปทีหลังเนี่ยนะคะพี่น้องคะหรือหลายคนที่อยู่เกี่ยวข้องกับตั้งแต่สี่กอพอมาที่โคกหนองนาแล้วก็อาจจะมาเปลี่ยนข้างอย่างนี้แล้วกันฉะนั้นก็คือกับการที่เราก็เป็นห่วงความรู้สึกอยู่ว่ากับการที่เขาเฉลิมเฉลิมฉลองในความสำเร็จแล้วก็ถ้าทำมันก็คือลุล่วงนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าพญานาคมีการสร้างสำเร็จรูปแล้วแล้วก็จะมีการเฉลิมฉลองแล้วก็มีผู้คนให้ความสนใจทั่วโลกแม้กระทั่งณปัจจุบันที่ยังไม่ถึงปีใหม่ที่ยังไม่ถึงวันที่เก้าด้วยซ้ำก็มีผู้คนเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยสำหรับการที่ให้ความนิยมชมชอบอย่างว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่คนที่เคยให้กายให้ใจตั้งแต่ต้นแต่เขาไม่ได้ไปเฉลิมฉลองหรือจะมีรายชื่อเป็นบุคคลต้องห้ามห้ามเข้างานด้วยหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะคะพี่น้องคะเพราะว่าก่อนหน้านั้นตอนที่มีเรื่องก็บอกว่าถ้าเป็นวันที่เฉลิมฉลองปู่อะไรยังไงก็จะขอไปก็จะขอไปดูนู่นนี่นั่นอะไรอยู่แต่วันนี้เราก็เห็นมีการตั้งดงตั้งด่านมีการตั้งเต็นท์ขึ้นเพื่อที่จะคัดกรองผู้คนเข้างานหรือเปล่าเราไม่รู้นะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าหลายช่องของ YouTube มีการถ่ายทอดว่ามีการตั้งเต็นท์แล้วห่างจากโคกหนองนาตรงที่ปู่ปริจิตอยู่นั่นนะประมาณกิโลเดียวซึ่งซึ่งทางเข้าปากทางเข้าวังเถอะว่างั้นเถอะก็จะมีการคัดกรองผู้คนนู่นนี่นั่นอาจจะเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่หรืออาจจะเลยไปถึงช่วงเทศกาลที่ เขาจะเฉลิมฉลองปู่ปาริจิตนั่นหรือเปล่าเราไม่รู้นะคะพี่น้องคะอันนี้ก็รอดูว่าจะเกิดอะไรอย่างไรแต่ความที่เราเป็นผู้ชมผู้ฟังอยู่นี่ถ้าจะพูดตามจริงคนที่เขาให้กายให้ใจคนที่เขาช่วยเหลือคนเขาทุ่มเท มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วอยู่ๆแล้วก็พอสำเร็จรูปของปู่ปาริจิตแต่เขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปไม่แน่ใจว่าเป็นรายชื่อที่มีการ list รายชื่อให้ตรงนี้เห็นบอกว่ามีการ ก๊อปปี้เอาภาพใน YouTube แต่ละคนว่าคนนี้คนนี้คนนี้ห้ามเข้างานแล้วก็เอาไปให้ทางตำรวจแล้วนะคะพี่น้องค่ะ ได้ข่าวมาเป็นแบบนั้นแต่มาดามหน่อยเองก็ยังแคร์ความรู้สึกคนพวกนั้นอยู่เหมือนกันนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะคือความสำเร็จที่เขา ก่อสร้างกันมาตั้งแต่ต้นบุกเบิกกันมาตั้งแต่ต้นคนเคยรักคนเคยมีใจคนเคยทุ่มเทแต่พอพญานาคเสร็จแล้วอะไรแล้วมีการมีการที่จะเฉลิมฉลองแต่กลับกลายเป็นว่าอาจจะเป็นบุคคลต้องห้ามไม่ให้เข้างานด้วยซ้ำหรือเปล่านั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะความความรู้สึกอะไรยังไงถ้าจะพูดถึงว่าไม่มีความรู้สึกอะไรหรอกนู่นนี่นั่นอะไรยังไงมันก็มีความรู้สึกอยู่นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเขาทุ่มเททั้งกายใจไม่ว่าจะคนเก่าก่อนนู่นตั้งแต่มิสเตอร์เออมิสเตอร์อ๋อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรที่ พยายามที่จะเอาเข้าตัวไปแลกเพื่อที่จะปกป้อง protect ของ จำเลยที่หนึ่งที่สองหรือแม้กระทั่งทนงทนายหรืออะไรก็ตามที่ออกไปแล้วอะไรยังไงที่มีปัญหาก็หมายถึงว่าคนเคยรักทั้งนั้นเลยนั่นนะคะพี่น้องค่ะแม้กระทั่งย้ายสี่สิบอะไรเหมือนกันนู่นนะคะพี่น้องค่ะก็ก็ก็จริงๆแล้วก็เห็นใจอยู่นะพี่น้องนะเพราะว่างานแบบนี้ที่เขามาด้วยใจตั้งแต่ต้นแล้วถ้าจะพูดตามจริงแต่พออาจจะมีรายชื่อที่บอกว่าห้ามเข้างานหรือเปล่าเราไม่รู้ก็รอเช็คดูค่ะพี่น้องค่ะว่าจะเป็นใครอะไรถ้ามันเป็นตามข่าวจริงๆว่าจะมีการห้ามบุคคลอันตรายว่างั้นเถอะนะคะพี่น้องคะเข้างานก็บางทีก็คิดกับเขาอยู่ว่าจะโอ้มันก็เสียความรู้สึกอยู่นะพี่น้องนะฉะนั้นก็คือโอเคก็ยินดีด้วยในการที่คึกคักตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลปีใหม่แล้วก็ผู้คนก็เริ่มไปเยอะแยะมากมายแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะในกรณีโคกหนองนาไม่ว่าจะเป็นต่างไทยต่างชาติต่างชาติก็เข้าไปเยอะแยะมากมายนั่นก็เป็นการคึกคักของเขานั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่คราวนี้ก็คือเราก็ไม่แค่แคร์ความรู้สึกกับคนที่คนเคยรักอย่างนั้นคนเคยรักคนเคยที่บุกเบิกก็ พอได้ยินข่าววันนี้แล้วก็ก็เสียใจแทนเขาอยู่นะว่าโอ้ทำไมถึงตัดสิทธิ์นู่นนี่อะไรยังไงเราก็ไม่รู้นะคะพี่น้องค่ะแต่จริงๆแล้วมันก็มีสิทธิ์ที่จะบอกว่าห้ามเข้าได้เพราะมันเป็นที่ส่วนบุคคลเป็นงานส่วนตัวเป็นงานส่วนบุคคลถึงจะบอกว่าทั่วโลกเขานิยมชอบแต่ถ้ามีข่าวคราวมาว่ากลุ่มนี้กลุ่มนี้บุคคลพวกนี้อาจจะทำให้งานมีปัญหานู่นนี่นั่นติดขัดแล้วก็ทำให้เกิดปัญหากับงานแล้วก็จะเป็นเรื่องเป็นราวกันต่อไปอะไรอย่างไรมันก็จะทำให้เกิดปัญหาต่อมาเขาก็เลยจำเป็นต้องป้องกันไว้ก่อนก็ถือว่าไม่มีปัญหาแต่ความรู้สึกอย่างเราคนที่เป็นกลางๆคนที่ดูนี่ก็เสียความรู้สึกแทนคนที่ ให้กายให้ใจเป็นผู้ที่รุ่นบุกเบิกก็ว่าได้เป็นคนเคยรักอย่างนั้นแล้วกันนะคะพี่น้องคะโอเคถือว่าเอามาถือว่าเล่าสู่กันฟังในส่วนของที่มันเป็นข่าวคราวเยอะแยะมากมายของโคกหนองนาอย่างนั้นแล้วกันนะคะพี่น้องค่ะก็ตามดูว่าจะเป็นอะไรต่อไปนะคะขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องสวัสดีค่ะ